สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศสวัสดี เอฟ ซี พ่อใหญ่กานต์สุภสุคน อ่าคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์มีข่าวคราวความคืบหน้าในส่วนของท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรท่านพีรพันธ์คอทอง อ่าท่าน ได้มาเตือนเกษตรกรพี่น้องชาวไร่ชาวนา หยุดเผา เตือนแล้วไม่ฟัง มีโทษสถานหนักพี่น้อง อ่ามีโทษสถานหนักเด้ นี่เพราะฉะนั้น <coughs> พ่อใหญ่กานต์เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับนะก็เลยเฝ้าเอามาแจ้งให้กับพี่กับน้อง อ่าโดยเฉพาะเพื่อน ร่วมสายอาชีพเดียวกันพี่น้อง ซึ่ง ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ย อ่าท่านพีรพันธ์คอทองนี่พี่น้อง เพิ่นได้ออกมาเว้าแบบเด็ดขาดนะครับนะ จากหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยพ่อใหญ่กานต์นั่งฟังฟังสามสี่รอบพุ่นเด้ ซึ่งบ่เป็นผลดีกับเกษตรกรชาวชาวไร่ชาวนาที่เผาไร่เผานาเลย อ่าไปฟังเบิ่งครับ
มีมีเขาเรียกว่า พฤติกรรมชัดเจนว่า อาจารย์เป็นผู้เผาในพื้นที่ของตัวเองนะครับก็จะมีกฎหมายเรื่องของกฎหมายสาธารณสุขว่าด้วยเหตุรำคาญหรือกฎหมายทางด้านของ ท้องถิ่นท้องที่ทาง มหาดไทยก็จะนำไปสู่กระบวนการดำเนินการตามกฎหมายและเมื่อมีความชัดเจนว่าอาจารย์ได้เป็นผู้กระทำตามผิดตามกฎหมายทั้งสองฉบับที่กล่าวมาแล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่ว่าเช่นท่านอยู่ในพื้นที่สปก.ถ้าอาจารย์ถือครองสิทธิ์สปก.เคยได้สิทธิ์แล้วก็จะ
ยกเลิกสิทธิ์
ถ้าอาจารย์ทำซ้ำอีกครั้งหรือสองครั้งสามครั้งก็จะยกเลิกสิทธิ์การที่จะครอบครองพื้นที่สปก.ครับหรือว่าถ้าอยู่ในพื้นที่นิคมสหกรณ์ก็จะถูกยกเลิกด้วยเช่นกัน
ยกเลิกสิทธิ์ไป อืม
รวมทั้งเอาแบบเบาๆก็คือว่าการอบรมหรือว่าการสนับสนุนปัจจัยการผลิตของกระทรวงเกษตรทุกกรมนะครับเรียกว่าทุกกรมว่าจะเป็นสนับสนุนไก่หรือว่าวันไหนก็ดีที่มีการสนับสนุนไก่ก็ดีสนับสนุนปลาก็ดีสนับสนุนพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ ปุ๋ยหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้รับการ ตัดสิทธิ์ในเรื่องราวเหล่านี้
อืม
ซึ่งก็คือเพื่ออะไรครับเพื่อให้เห็นว่าคนที่เกษตรกรที่เขาไม่เผาเนี่ย เขาก็ทำหน้าที่ของเขาแต่ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มบุคคลที่เผาเนี่ยควรจะได้รับเอ่อเรียกว่า การ จัดการบางส่วนบางอย่างเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยเขากลับมามีวินัยกลับมาเป็นเด็กดีเพิ่มมากขึ้นครับ
เด็กดีเหมือนเดิม
อ่ะนี่แหละครับพี่น้อง หลังจากที่ท่าน อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเนาะซึ่งเป็นอธิบดีใหม่ อ่าอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้ออกมาชี้แจงได้ออกมาเว้า ว่าห้ามเผาหยุดเผาเว้าในข้อกฎหมายแล้ว เป็นตาย่านอยู่เด้ เพราะว่า อ่าบทลงโทษหนักยังบ่พอ โดนตัดสิทธิ์ทุกกรมทุกกระทรวง ที่เกษตรกรชาวนาเข้าร่วม รวมไปถึงผู้ที่อยู่บนที่ดินของสปก.หรือว่าอยู่ที่ดินของสหกรณ์โดนยกเลิกเบิดบัดนี้อ่ามีความคิดเห็นจังไดพี่น้อง นี่แหละตอกย้ำบทลงโทษชาวนาพี่น้อง น้ำตาชาวนา เผานาเผาไร่โทษหนักตัดสิทธิ์ทุกกรณี แล้วชาวนาจะได้อะไรนอกจากราคา พืชผลผลิตผลทางการเกษตรตกต่ำแทนที่จะอ่าถ้าหากว่าที่จริงมานี่ มันก็ดีอยู่เด้พี่น้องพ่อใหญ่กานต์ก็เห็นดีอยู่ว่าบ่บ่เผาเนี่ยมันก็เห็นดีนำอยู่ ซึ่งเกษตรกรชาวนาเฮาก็ให้ความร่วมมือดีอยู่นะครับเนาะแต่ว่ามาตรการที่จะออกมารองรับให้กับเกษตรกรชาวนาหรือว่ามาช่วยเหลือชาวนามันบ่มี มันบ่มีเลย ยังบ่พอตอนนี้ราคาข้าวตกต่ำอีก แล้วอ่าไร่ละพันจักได้บ่ได้ จะได้ไร่ละพันสิบไร่จักเนาะครับเนาะแบบปีกายเนี่ยอ่าโครงการดีๆตัดออกเบิดอะซึ่งมันเป็นสิ่งที่เกษตรกรชาวนาพอใจอย่างยิ่งบ่ว่าจะเป็นโครงการไร่ละพันเนาะครับเนาะยี่สิบไร่มันเป็นโครงการดีๆเด้พ่อใหญ่กานต์ว่าเกษตรกรชาวนายืนตายิงเอ่อยืนยิ้มทางน้ำตาได้แล้วก็สามารถยืนยืนได้ด้วยลำแข้งลำขาเจ้าของ มีท่านสวเดชานุตาลัยเพิ่นได้ออกมาเว้าคือกันนะครับเนาะเพิ่นได้ออกมาสนับสนุนเรื่องอ่าเกษตรกรชาวนาคือกันแล้วก็เรียกร้องเรื่องราคาข้าวตกต่ำคือกันสวซึ่งมาจากชาวนาเพิ่นได้ทำหน้าที่ของเพิ่นมื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวครับ
ต่อไปเชิญท่านเดชา นุตาลัยครับ
กราบเรียนท่านประธานและเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับ ผมเดชานุตาลัย สมาชิกวุฒิสภาหมายเลข สี่สิบหก มาจากกลุ่ม ห้า ผมเป็นชาวนาครับท่านประธานครับ เนื่องจากผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยขออนุญาตหารือกับท่านประธานและที่ประชุมในวันนี้นะครับปีนี้นะครับท่านประธานราคาข้าวตกต่ำอย่างมากนะครับ แล้วก็ยังตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง แต่ว่าประเทศไทยเรานะครับ รัฐบาลไทยขึ้นชื่อครับเรื่องจากว่าสินค้าเกษตรนะครับ ปีนี้ส่งออกทะลุหนึ่งล้านล้านบาทหนึ่งล้านล้านบาท ในนี้นะครับในหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยเป็นข้าวซะ สองแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบหก ล้านบาทนะครับ แล้วยังมีในประเทศอีก สองแสนกว่าล้านบาท รวมแล้ว สี่แสนกว่าล้านบาทที่ชาวนาทำขึ้นมานะครับ ส่งออกปีนี้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน สองแสนกว่าล้านบาทที่อยู่ในประเทศไทยเราเป็น จี ดี พี หมุนเวียนอยู่ในประเทศนะครับท่านประธาน ตั้งแต่กระบวนการชาวนา โรงสี ผู้ประกอบการข้าวถุง ผู้ค้ารายใหญ่ผู้ค้ารายย่อยแล้วมาถึงผู้บริโภคอย่างพวกเราทุกคนนะครับ ก็รัฐบาลน่าชื่นแต่ชาวนาเราอกตรมท่านประธานครับ รัฐบาลเฉยมากกับราคาข้าวผมก็พูดมาสองสามครั้งแล้วพูดแรงไปก็จะไม่ดีนะครับ คือเอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมก็พอเข้าใจว่าการที่ ราคาข้าวเราเราขายสู้ต่างประเทศได้ เพราะราคาข้าวมันต่ำลงมา เมื่อเราแก้ไขที่ปลายทางไม่ได้ ผมก็มีข้อแนะนำ เราแก้ไขที่ต้นทางได้ไหมครับ วิธีแก้ไขผมขอเสนอนะครับท่านประธานครับ น้ำมันนะครับหนึ่งน้ำมันเนี่ย ท่านขายให้ชาวนาเนี่ยในเมื่อน้ำมันก็ผลิตในประเทศไทย ลิตรละสิบบาทได้ไหมไร่ยี่สิบห้าลิตรพอ นะครับ ปุ๋ย เมื่อก่อนสถานการณ์โควิดยังไม่มี ลูกละสามร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวนี้แปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งก็ยังมีครับต้องเห็นใจชาวนานะครับ สักลูกละสี่ร้อยได้ไหม เอายี่สิบลูกพอชาวนาก็ไม่ได้หวังเยอะแยะนะครับ ยาปราบศัตรูพืชยาปราบวัชพืชลดลงสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ค่าเช่านาสำคัญมากท่านประธานครับ ปลัดอำเภอแต่ละอำเภอของประเทศไทยเนี่ยเคยเรียกคจกประชุมบ้างหรือเปล่า ตามพระราชบัญญัติการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่และ ฉบับแก้ไขใหม่ฉบับที่สอง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าใช้คู่กันทั้งสองฉบับ มันเป็นการเรียก ผู้ให้เช่าและผู้เช่ามาคำนวณร่วมกันว่าจะเอาค่าเช่าขั้นสูงต่อปีเนี่ยเท่าไหร่ จะต้องมีเรียกประชุมทุกปี ปลัดอำเภอทุกอำเภอ ได้ทำมั่งหรือเปล่าไม่ใช่จะเรียกเก็บกันตามอำเภอใจชาวนาก็แย่ครับ อีกอีกข้อหนึ่งครับ ข้อห้าพันธุ์ข้าว ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า นักวิจัยนักปรับปรุงพันธุ์ของไทยจะพัฒนาให้สู้ประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับ แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลังผ่านอธิบดีคนนี้ไปก็อยากได้อธิบดีกรมการข้าวที่มาจากนักปรับปรุงพันธุ์มาจากกรมการข้าวจริงๆเพื่อพัฒนาพันธุ์ข้าวของเรานะครับ เอ่อ อีกข้อหนึ่งครับท่านประธานครับ ข้อหกการกำจัดฟางข้าวท่านประธานครับรัฐจะทำยังไง เปลี่ยนฟางข้าว ให้เป็นเงิน เปลี่ยนฟางข้าวให้เป็นรายได้ให้แก่ชาวนานะครับ รัฐต้องคิดนะครับรัฐมีเงินมีวิธีการต่างๆก็ฝากพรรคร่วมรัฐบาลไปช่วยด้วยนะครับช่วยรัฐก็ช่วยเรา เอ่อถ้าวันนี้รัฐบาลไม่ช่วย ชาวนา เลือกตั้งคราวหน้าจะให้ชาวนาเขาช่วยยังไงล่ะครับขอบคุณครับ
อ่ะนี่แหละครับพี่น้องหลังจากที่ได้ฟังทั้ง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเนาะครับเนาะ ท่านพีรพันธ์คอทองรวมไปถึงท่านสวเดชา นะครับเนาะ ต้นตอปัญหาของมันนี่ มันบ่ได้เกิดมาจากชาวนา มันเกิดมาจากว่าพืชผล พืชผลผลิต ทางภาคการเกษตรนี่มันราคาตกต่ำ แม่นบ่ เฮ็ดให้เกษตรกรชาวนาเฮานี่อยู่ยากเฮ็ดยากทำยาก เบิ่งย้อนหลังไปตอนนี้เอาบ่เบิ่งย้อนหลังแล้วเอานะราคาณปัจจุบันนี้พี่น้อง อ่าที่ไปได้คืออย่างเดียวก็คือ ยางพารา ตอนนี้เด้ตอนนี้ยางพารานี่ถือว่าโอเคอยู่ อ่าสี่สิบปลายขึ้น ต่อกิโล แต่ว่ามันสำปะหลังบาทห้าสิบตอนนี้ ตอนนี้ราคามันสำปะหลังนี่บาทสี่สิบบาทห้าสิบหนึ่งเด้ นั่นเห็นบ่ จากจากราคาที่สามบาทสี่สิบตังค์ตอนนี้ขนาดเป็นมัน ขนาดว่าเป็นมันไห้มันเดือนสี่เด้พี่น้องซึ่งมีแป้งกะหลาย อ่ามันปีพร้อมบ่แม่นมันไห้หน้าเด้เป็นมันปีพร้อมเนาะครับเนาะซึ่งแป้งกะหลาย แต่ว่าราคาขายอยู่ที่บาทสี่สิบบาทห้าสิบ บ่ต้องเว้าถึงเรื่องราคาข้าวณปัจจุบันนี้ราคาข้าวณปัจจุบันนี้เท่าใดที่ไปเรียกร้องกันที่เกษตรกรชาวนาเฮาลงถนนไปหน้าทำเนียบก็ย้อนหยังก็ย้อนว่าราคาข้าวมันตกต่ำข้าวหน้าปังตกตันละ ห้าพัน หกพัน ต่อตันเนาะ มันอยู่บ่ได้เด้ล่ะเนาะมันอยู่บ่ได้เนาะครับเนาะ อ่าอยู่บ่ได้พี่น้อง แล้ว ยังบ่พอ ราคางัว สองปีสามปีย้อนหลังไปนี่พี่น้องราคาตกต่ำเบิดปีกายก็ตกต่ำปีนี้ก็ยังยืนพื้นอยู่ ยังราคาก็ยังบ่ทันขึ้นเนาะครับเนาะราคาวัวนี่มันถือว่า พ่อใหญ่กานต์เบิ่งแล้วมันมันมันในการขับเคลื่อนเรื่องเรื่องพาณิชย์เรื่องเรื่องการเกษตรเรื่องผลผลิต ที่เกษตรกรเฮ็ดนี่บ่ว่าอาชีพหยังบ่นี่ อ่าเลี้ยงงัวก็ได้ อ่าปลูกมันสำปะหลังก็ดี ปลูกข้าวก็ดี ราคาตกต่ำเบิดไปหน่อย แล้วนับจากนี้ไปจะให้เกษตรกรชาวนาเฮานี่ หรือชาวไร่ชาวนาเฮานี่เฮ็ดอีหยังบัดนี้เนาะครับเนาะเฮ็ดหยังก็เจ๊งเบิดนะ อ่าเจ๊งมาออกมาตรการออกมาก็ให้ไปกู้บัดนี้ กู้เงินแห่งหนักบัดนี้แห่งจังเด้อพี่น้องอย่าไปไปกู้เด้ออย่าไปไปเป็นหนี้หลายเด้อ แห่งจังเด้บอกให้ซะก่อนเพราะว่าหยังเพราะว่าถ้าเฮา เฮาขายข้าวตกราคาตกต่ำแบบนี้แล้วธกสปล่อยกู้ออกมาอีกไปเอาได้เนาะครับเนาะไปเอาได้ไปเอาบ่เซาบัดนี้ นี่เฮาเพิ่มพูนเด้ดินพอกหางหมู พอสิ้นปีมานี่ปีหน้าเฮาจะเอาเงินใส่ไปใส่หนี้เขาจะจ่ายดอกยังบ่มี หวังอุ่นหวังอุ่นใจว่าไอ้จะไปขายข้าว ขายงัวขายมันสำปะหลัง ราคาถูกเบิด เออมันได้บ่คุ้มเสียเนาะครับเนาะมีแต่ติดหนี้กับติดหนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นห่วงอยู่พี่น้องอันนี้ก็เป็นห่วงอยู่ในเรื่องของในเรื่องของอ่าสินค้าทางการเกษตร เนาะเนาะ อ่าซึ่งราคามันตกต่ำเบิดสู่อย่างสู่อันเนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับเนาะ อ่าแล้วยังบ่พอกฎหมายที่ออกมาใหม่นี่เกี่ยวกับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาเผาไร่เผานานี่ อ่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเด้อ ให้ความร่วมมือกับรัฐเพิ่นเนาะครับเนาะทางนี้ถ้ามันจะอยู่ได้ก็รัฐแน่เกษตรกรแน่อ่านายทุนแน่เนาะครับเนาะต้องร่วมมือหันหน้ามาเว้ามาจากันเด้อให้มันสมดุลกันมากที่สุด แม่นบ่ต้องปรับ ต้องปรับทุกทุกส่วนต้องปรับอ่ะอ่าทุกส่วนบ่ว่าเกษตรกรชาวนาเฮา อ่าก็ต้องปรับ นายทุนก็ต้องปรับเรื่องราคาขึ้น รัฐก็ต้องหนุนต้องซอยต้องปรับกันทุกฝ่ายมันถึงจะไปกันรอดเนาะครับเนาะ มันถึงจะไปกันได้เพราะอย่างการว่า ปล่อยให้เกษตรกรตอนแต่ว่าตอนนี้นี่เกษตรกรชาวนาเฮาดิ้นอยู่ผู้เดียวติล่ะ อ่าดิ้นอยู่ผู้เดียวบัดนี้ ถ้าบ่เดือดร้อนอีหลีนี่รัฐก็บ่ออกมาซอยเนี่ยนะ ที่จริงมามันต้องวางแผนล่วงหน้าไว้ซะก่อนเนาะครับเนาะป้องกันไว้นะนะเพราะอย่างการว่าอย่าให้มันเป็นแบบนี้สู่ปีเถาะเนาะครับเนาะ อ่ะคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ